ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่าน เข้าสู่ช่องนิยายวายฟังฟินฟินนะครับ สวัสดีนะครับคุณผู้ฟังที่น่ารักของปริยวิทย์ครับ วันนี้นำพานิยายวาย ที่มีชื่อเรื่องว่า บำบัดรักมาเฟียบทที่หกสิบสองมาอ่านให้ได้ฟังกันครับ บทที่หกสิบสองนี้มีชื่อว่า ความสุขของไออุ่น เท่ากับรอยยิ้มของพารัน พาร์ทหนึ่งครับ ก่อนจะไปฟังนิยายวายสนุกสนุกบทนี้นะครับเหมือนเดิมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน คลิปนิยายเสียงจากช่องนิยายวายฟังฟินฟินช่องนี้กันด้วยนะครับ อย่าลืมกดเข้าไปฟังนิยายวายเรื่องอื่นๆที่อยู่ในช่องด้วยนะครับมีหลากหลายแนวให้ได้เลือกฟังนะครับมีหลายสไตล์เป็นนิยายวายให้ได้ฟังเยอะแยะมากมายหลายเรื่อง อย่าลืมกดเข้าไปฟังกันให้เยอะๆนะครับเพื่อเป็นการสนับสนุนผลงานของนักเขียนและก็นักอ่านตัวเล็กๆคนนี้ด้วยนะครับ บำบัดรักมาเฟียบทที่หกสิบสองความสุขของไออุ่นเท่ากับรอยยิ้มของพารันพาร์ทหนึ่ง โปรดติดตามรับฟัง กันได้แล้วครับ พี่รักไออุ่นนะ ถ้อยคำนี้ ช่างสร้างความสุขล้น ให้กับไออุ่นเหลือเกิน แม้ในยามตื่น ก็ยังสุขใจหาใดปาน ก็รู้อยู่แล้วว่าตัวเองเป็นคนหัวอ่อนเชื่อคนง่าย แต่อย่างน้อยที่สุด ก็ขอเชื่อใจคนคนนี้ ก็แล้วกัน จะเป็นไรไหมครับ ถ้าไออุ่น จะเชื่อใจ คุณพารันอีกสักครั้งเนี่ย แหม มาถึงขั้นนี้แล้วไออุ่น ยังไงก็คงต้องเชื่อแล้วล่ะ <laughs> นั่นน่ะสิครับ <laughs> เสียงพูดคุยดังมาพร้อมกับเสียงหัวเราะคิกคัก ของคนที่ยังนอนจมอยู่บนที่นอนนุ่ม บ่งบอกให้รู้ว่าตื่นลืมตาขึ้นมาได้ก็ต่อสายตรงไปหา คนสนิทที่รู้ใจทันทีไม่มีรีรอ ทำเอาคนที่ได้ยิน อดยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ตามไม่ได้ ภารันเองก็กลายเป็นคนที่มีความสุขกับเรื่องอะไรง่ายๆ ตามอีกฝ่ายไปแล้ว อย่างไม่น่าเชื่อ ผมดีใจนะครับ ที่เห็นเจ้านายยิ้มได้สักที ภารันที่อยู่ในชุดลำลอง เสื้อเชิ้ตสีขาว กางเกงผ้าฝ้ายใส่สบาย สมกันกับสีหน้าสดใส และรอยยิ้มกลุ้มกลิ่มของเขา ร่างหนาเงยหน้าขึ้นทันทีที่ได้ยินเสียง ของเลขาส่วนตัว ที่รู้ใจเขาที่สุดในสามโลก อีกฝ่ายเป็นเลขาที่รู้ใจที่สุดของเขาแล้ว อีกฝ่ายเอื้อนเอ่ยถ้อยคำบางอย่างออกมา เขา ก็รู้ได้ทันที อืม ฉันเองก็ต้องขอบใจนายมากนะ มานพ และ เรื่องอะไรเหรอครับ ทุกเรื่องแหละ เออ ด้วยความยินดีครับนาย มานพโค้งคำนับให้กับเจ้านายจนสุดตัว ในขณะที่อีกฝ่าย นั่งอยู่ที่ห้องทำงานส่วนตัว ในคฤหาสน์สุดหรู ภารันสำหรับเขาแล้ว เป็นทั้งเจ้านาย เป็นทั้งเพื่อน และ ผู้มีพระคุณ คงไม่ต้องสงสัยว่าทำไมเขาถึงเทิดทูนบูชา ผู้ชายที่ได้ชื่อ ว่าภารัน เลิศรัตนไพศาลมากมายนัก แล้วเจ้านาย ตัดสินใจเรื่องที่จะย้ายไปอยู่สวีเดนแบบถาวรหรือยังครับ โอ้ นั่นน่ะสินะ ลืมคิดเรื่องนี้ไปเลย สวัสดีครับพี่พารัน คุณกันมาเยี่ยมพี่พารันครับ เอ่อ คุณกัน มาครับนาย ฉันได้ยินแล้วนะ อรุณสวัสดิ์ครับพี่พารัน พี่พารันครับสวัสดียามเช้าครับ อะไรของเขานะ ไปดูสิมานพ ครับนาย พารันวางมือจากกิจกรรมทุกอย่าง ที่ทำมาตั้งแต่เช้า ก่อนจะเดินดิ่งไปหาเจ้าเด็กตัวนิ่ม ที่ยังนอนกลิ้งเกลือกอยู่บนที่นอนไม่ยอมลุกไปไหน ถ้าให้เดา ภายใต้ผ้าห่มผืนหนา คงมีร่างเปล่าเปลือยล่อนจ้อนซ่อนอยู่ในนั้นเป็นแน่ หนูครับ ลุกจากที่นอนได้แล้วนะครับ ไปดูซิ ว่ามีใครมาเยี่ยม
เอ๋ มีใครมาเยี่ยมเหรอครับ
น่าจะเป็น เอ่อ โอ้ ทันใดนั้นเจ้าของร่างเล็ก ก็ลุกพรวดพลาด ขึ้นนั่งอย่างตื่นเต้น จากนั้น เนินอกแบนราบขาวผ่อง ก็เผยให้คนตรงหน้าได้เห็นจนเต็มตา อย่างลืมตัว จนกระทั่ง มองเห็นพารันกลืนน้ำลายลงคอเฮือกใหญ่ ไออุ่นถึงได้รู้สึกตัว ว่าเขาได้ทำเรื่องน่าอายลงไปแล้ว จากนั้น เรือนร่างผ่องพรรณก็เย็นวาบขึ้นมาทันที ตรงกันข้ามกับใบหน้าที่ร้อนเผาขึ้นมาแบบกระทันหันนั่นเอง
พี่พารันออกไปก่อนเลยนะครับ ไออุ่นจะลุกไปอาบน้ำแต่งตัวแล้ว เอ๊ะ ปิดตาด้วยครับ ห้ามมองนะครับ
โอ้โอ้โอ้ยไออุ่นครับ พี่เห็นไปถึงไหนต่อไหนแล้ว ไม่เห็นจะต้องเขินเลยนี่นา
ยังไงไออุ่นก็เขินอยู่ดี พี่พารันหันหลังและหลับตาด้วยสิครับ
หันหลังแล้วยังต้องหลับตาอีกเหรอ ใจร้ายจัง
มันไม่เกี่ยวกับใจร้ายนะครับ พี่พารันน่ะ
โอ้โอ้โอ้ ไม่งอนนะครับ รีบไปได้แล้วครับคนเก่ง
ไออุ่นไปแล้วนะครับ ห้ามลืมตานะครับ
โอเคครับ เออเดี๋ยว ไออุ่น
ครับ พี่พารัน
พี่รักไออุ่นนะครับ
อุ่นก็ เหมือนกันครับ
เหมือนยังไง เอาอุ่น ไออุ่น เดี๋ยวก่อนสิ หนู ขี้โกงนี่นะ หน้ามันเขี้ยวซะจริง <laughs> อย่าว่าแต่มานพเลยที่ดีใจ ที่เห็นเขายิ้มได้ แม้แต่ตัวเขาเองก็ดีใจ ที่ตัวเองยิ้มได้สักทีเหมือนกัน ทศกัณฐ์ฉีกยิ้มอวดฟันสีขาวจนครบทุกซี่ เมื่อเห็นพี่ชายเดินควงคู่ลงมา กับว่าที่พี่สะใภ้อายุน้อยกว่า ถึงสิบกว่าปี เป็นครั้งแรกในชีวิต ใช่ แน่นอนว่า พารันไม่เคยจริงจังกับเรื่องความรัก เท่านี้มาก่อนเลย คนต่อมาที่ดีใจ ที่ได้เห็นรอยยิ้มของพารัน ก็คงเป็น น้องชายคนนี้นี่แหละ สวัสดียามเช้าครับพี่พารัน อะไรของนายฮะคุณกัน โห ตั้งแต่มีว่าที่พี่สะใภ้ ก็ลืมน้องคนนี้ไปเลยนะครับ <laughs> หืม
ว่าที่พี่สะใภ้ งั้นเหรอครับ พี่พารัน
ไออุ่นเอียงคอถามซ้ำ แถมยังกระพริบตาปริบๆ ใช่ว่าคนอย่างเขาจะไม่เข้าใจ ว่าคำว่าพี่สะใภ้ นั้นมันแปลว่าอะไร เพียงแต่สิ่งที่อยากรู้ก็คือ คำว่าพี่สะใภ้ นั้นหมายถึงใครกันแน่ต่างหาก นอกจากจะไม่ได้รับคำตอบใดๆจากใครแล้ว ก็ยังได้ยินแต่เสียงหัวเราะคิกคักดังละงมอยู่อย่างนั้น เออ คือ เอาละเอาละ พอได้แล้ว เลิกหัวเราะคิกคักกันได้แล้ว วันนี้คุณกันอุตส่าห์แวะมาแต่เช้า มีธุระอะไรเหรอครับ พารันว่าพราง ดึงร่างบางเข้ามาโอบที่ไหล่อย่างหวงแหน สายตาคมดุ สะกดคนตรงหน้าให้หุบปากเงียบลงไปในทันควัน แม้แต่แป้งเอง ก็พลอยเงียบกริบไปด้วย วันนี้แป้งกับคุณกัน มาแสดงความยินดีกับพี่พารันนะครับ ยินดีด้วยนะครับ มาแสดงความยินดีกับพี่ ใช่ครับ มาแสดงความยินดี
พวกพี่สองคน เมื่อคืน ฝันไม่ดีเหรอครับ หรือว่า อยากไปทำบุญ
ครั้งนี้จึงเป็นพารันเอง ที่หัวเราะกากออกมาเสียงดังลั่น ต่อด้วยการกุมแก้มนิ่มของไออุ่นด้วยสองฝ่ามือหนา ก่อนจะพรมริมฝีปากหยัก ลงไปครอบงำริมฝีปากบางทันที อย่างน่าไม่อาย ก็มันอดใจไม่ไหว เพราะความน่าเอ็นดูของอีกฝ่ายเหลือเกินนะสิ ไออุ่นแล้วก็พูดจาอะไร ไม่เห็นจะเข้าใจเลย <laughs>
ก็พวกพี่นั่นแหละครับ อยู่ดีๆก็มาแสดงความยินดี โดยที่เจ้าตัวไม่รู้เรื่องเลย ไออุ่นต่างหาก ที่ไม่เข้าใจนะครับ
เออ เฮ้ย คุณกัน พูดอะไรบ้างสิครับ อาอาอา ครั้งนี้จะอธิบายให้เข้าใจก็ได้ พวกเราสองคนมาแสดงความยินดี กับการใช้ชีวิตคู่ ของคู่บ่าวสาวคู่ต่อไปยังไงล่ะ ได้ยินว่าพี่พารัน ขอไออุ่นแต่งงานแล้วใช่ไหมครับ ยินดีด้วยนะครับ เอ๋ การขอแต่งงานที่เกิดขึ้นเมื่อคืน เป็นการขอแต่งงาน ในขณะ ที่ทั้งคู่จุดจุดจุดนี่นะ ยังจะมีหน้าไปเล่าให้คนอื่นเขาฟังอีกอย่างนั้นเหรอ บ้าไปแล้ว
พี่พารันครับ เรื่องเมื่อคืน เอ๊ะ
พารันคุกเข่าลงกับพื้นทันที พร้อมกับควักกล่องสีแดง เลือดหมูขนาดเล็ก ออกมาจากกระเป๋าเสื้อ ก่อนจะยื่นมัน ตรงไปที่หน้าของไออุ่นแล้วเปิดมันออก จากนั้นก็พบว่าข้างในนั้นมีแหวนขนาดเล็ก ประดับเพชรเม็ดงาม ร่างบางถึงกับเบิกตาโพลง ด้วยความตกใจและตื่นเต้นอยู่ในที เดิมทีตอนแรกไออุ่นกะว่า จะตัดพ้อต่อว่าอีกฝ่ายให้จริงจัง เกี่ยวกับเรื่องของเมื่อคืน ว่าที่ทำลงไปนั้น มันหาใช่การขอแต่งงานอย่างเป็นทางการไม่ แต่พอเห็นร่างหนา ยื่นแหวนแต่งงานออกมา สวมเข้าที่นิ้วนางข้างซ้าย โดยปราศจากซึ่งคำพูดแล้ว คนด้อยประสบการณ์ในเรื่องความรักอย่างเขา ก็ ดีใจจนแทบจะตัวลอยวนขึ้นไปในอากาศ จนกระทั่งยอมให้อีกฝ่าย สวมแหวนเข้ามาที่นิ้ว ก่อนจะพรมจุมพิตที่หลังมือแผ่วเบา ถึงได้รู้สึกตัวว่าตัวเองนั้นถูกทำอะไรลงไปบ้าง
พี่พารัน พี่พารันครับ จะจะทำอะไรนะครับ
สวมแหวนแต่งงานที่นิ้วนางข้างซ้าย ให้ไออุ่นไงครับ พี่รู้นะว่าหนูจำได้ เรื่องที่พี่ขอหนูแต่งงานเมื่อคืน วันนี้พี่ก็เลย ให้แมนนำแหวน มาให้พี่นั้นสวมให้ พร้อมด้วยสักขีพยานทั้งสอง น้องชายที่เป็นญาติเพียงคนเดียวของพี่ และ
และอะไรล่ะครับ
และสักขีพยานที่เป็นญาติฝ่ายเจ้าสาว
เอ่อ เอ่อ ญาติฝ่ายเจ้าสาวเหรอครับ
เจ้าสาวของพี่พารัน ก็คือไออุ่นไงครับ จะเป็นคนอื่นไปได้ยังไง หืม
ถ้างั้น ญาติของเจ้าสาว ก็คือ ญาติของ
โอ้โห บ้านนี้หลังใหญ่จังเลย กว้างมากๆ
ตั้งแต่ซัมพอเกิดมา ไม่เคยเห็นบ้านใครหลังใหญ่เท่านี้มาก่อนเลย ใครบอกว่านี่คือบ้าน นี่คือพระราชวังต่างหากล่ะ ซัมพอ บาตองเรียกถูกไหมครับคุณแม่
อย่าส่งเสียงดังนักสิเด็กๆ เบาๆหน่อย อายเขา เดี๋ยวใครจะได้หาว่าเราเป็นคนบ้านนอกเข้ากรุง จริงไหมจ๊ะพ่อ โอ้ย ปวดเมื่อยไปหมดทั้งตัวเลย ทำไมมันถึงได้ไกลอย่างนี้นะ ไหนเขาบอกว่าที่นี่จะมีการจัดงาน ไม่เห็นมีงาน อะไรจัดขึ้นมาสักอย่างเลย โกหกกันหรือเปล่าเนี่ย ผมบอกแล้วไงครับนะอิน ว่าพวกเขาต้องหลอกให้เรามาที่นี่แน่ๆ ไออุ่นนะ ไม่มีทางตอบตกลงแต่งงานกับไอ้หมอนั่นแน่ๆ เชื่อผมสิครับ ไหนอะเจ้าของบ้านอยู่ที่ไหน ออกมาคุยกันหน่อยเซ
ทุกคน ทุกคนมาหาไออุ่นเหรอครับ ดีใจจังเลย ขอบคุณนะครับ ที่พาพวกเขามาหาอุ่น ขอบคุณนะคะพี่พารัน ขอบคุณนะคะ
ไออุ่นกระโจนขึ้นไป จุ๊บแก้มของคนร่างหนา เพื่อเป็นการขอบคุณ ด้วยใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส ความดีใจนำพาให้ทำอะไรไม่ถูก ก่อนจะวิ่งพรวดพราดออกมาต้อนรับ คนเป็นพ่อและแม่ อีกทั้งมีน้องสาวและน้องชายฝาแฝด รวมไปถึงผาเมือง ชายหนุ่มที่เขานับถือเสมือนเป็นพี่ชาย ยินดีต้อนรับทุกคน เข้าสู่คฤหาสน์เลิศรัตนไพศาลนะครับ ขอบคุณที่มาร่วมเป็นสักขีพยาน และแสดงความยินดีให้กับงานแต่งของเราครับ คุณพ่อ คุณแม่ เสียงนุ่มทุ้มของคนพี่ เล่นเอาไออุ่นหยุดชะงักลงไปกระทันหัน ความดีอกดีใจค้างเติ่งอยู่บนยอดเขาอันสูงชัน นี่เรากำลัง จะมีงานแต่ง เป็นของตัวเอง อย่างนั้นเหรอเนี่ย จบลงไปแล้วนะครับ บทที่ หกสิบสอง ของนิยายวายเรื่อง บำบัดรักมาเฟีย เหลืออีกแค่สองบท นิยายวายเรื่องนี้ก็จะอำลาจากคุณผู้ฟังไปแล้วนะครับ พูดอย่างนี้ก็รู้สึกใจหายแต่ไม่ต้องห่วงนะครับ ยังมีนิยายวายเรื่องใหม่รอที่จะอ่านให้คุณผู้ฟังได้รับฟังต่อไปเรื่อยๆ ก็ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อคอยติดตามผลงานนิยายวายเรื่องใหม่เรื่องต่อไป ให้ได้ฟังกันนะครับ รับรองว่ามีแต่นิยายวายสนุกๆ แน่นอนนะครับ เอาไว้พบกันใหม่อีกสองตอนสุดท้ายนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ แล้วเจอกันนะครับ